ครับขณะนี้เราเข้ามา
คะ
ในบริเวณภายใต้
อืม
โบสถ์
ลมเย็น
วัดประชาระบือธรรมนะครับโบสถ์ที่ ใต้ พระประธานทีเดียวนะครับ
อ่า
ในนี้เราก็จะได้พบกับพระพุทธรูปที่เรียงรายเป็นน่าจะเป็นเทพารักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับอันนี้ก็คงเป็น พระที่ นำมาประดิษฐานอยู่ที่ข้างด้านในเวลานี้นะครับ ครับ อันนี้เป็นด้านทิศตะวันตกนะครับที่ บรรจุไว้ด้วย พระพุทธรูปต่างๆที่เรียงรายกันไว้นะครับ เราเข้าไปชมกันใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับมองเห็นรูปแบบรูปร่างลักษณะอีกเช่นกันนะครับอันนี้เนื้อเป็นเนื้อโลหะนะครับเนื้อโลหะทองเหลืองอาจจะมองสีคล้ำๆไปสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าอยู่ภายใต้ของอาคารมาเป็นเวลานับเป็นร้อยปีทีเดียวครับอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ยังมองไม่เห็นกันเลยเพราะว่าเป็นของคู่กันเลยนะครับเนื่องจากว่า ในการสร้างพระอุโบสถต่างๆก็ดี นะครับก็มักจะมีการฝังลูกนิมิตด้วยเช่นกันนะครับสิ่งที่คาดว่าจะเป็นลูกนิมิตนะครับซึ่งนี้ผมยังไม่ได้สอบถามท่านใดนะครับเดี๋ยวขอความกระจ่างชัดจากท่านผู้รู้อีกต่อไปอีกเช่นกันนะครับเราหันกลับมาดูที่รูปร่างลักษณะของลูกนิมิตของโบสถ์วัดประชาระบือธรรมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอยู่ด้านหลังนี้เอง ครับสิ่งที่คาดว่าเป็นลูกนิมิตนะครับลูกนิมิตของโบสถ์แห่งนี้นะครับก็ถูกคลาคล่ำไปด้วยในการปิดทองนะครับลักษณะของรูป ดังที่เห็นนี้นะครับเนื่องจากว่าในขณะนี้มีผู้ที่ได้มากราบไหว้บูชานะครับในการปิดทองก็ดีแล้วก็ <coughs> ในการใช้ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการมาบูชา <coughs> จะทำให้อาจจะปิดบังทัศนียภาพ กันไปบ้างครับ <coughs> เพื่อที่ให้ความเคารพ
ไม่ครับไม่
ที่ผู้มีศรัทธา ก็ได้นำ เกี่ยวกับเรื่องของบทคำที่จะนำถวายนำสวดมันติดไม้ติดมือลงมาด้วยนะครับเพราะว่า ใหม่ๆก็คงจะจำกันไม่ค่อยได้ เท่าไหร่ นะครับ
ยังไม่ทราบเลยว่าจะมีอะไรเพราะเราไม่กล้าขุดเข้าไปนะ
ครับ
ต้องมีครับต้องมีแน่นอน
นี่ก็เป็น XYL ผมนะครับ
ที่ขุดหมดเลยครับที่ยกโบสถ์ขึ้นสูง3 เมตร ครับหมดเลย ไม่รู้เลยครับเขาเคยทำมา